ครบรอบ 1 ปีหลังจากที่รัฐบาลออกพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ประชาชนได้อะไรจากเงินกู้ก้อนนี้บ้าง ครบ 1 ปีแล้วที่รัฐบาลได้มีการออกพรก. 3 ฉบับเม็ดเงินรวม 1.9 ล้านล้านบาท งบประมาณก้อนใหญ่ที่สุดก็คือพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 วงเงิน 1 ล้านล้านบาท ในตอนที่รัฐบาลมาขอกู้เงินจากสภา รัฐบาลได้สัญญาไว้กับเราว่าจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดและช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นประชาชนและผู้ประกอบการ ถามว่าผ่านมาแล้ว 1 ปีมีอะไรที่สำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วบ้าง งบประมาณพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท อนุมัติไปแล้วณวันนี้เกือบเต็มวงเงิน แต่การเบิกจ่ายนั้นยังทำไปได้เพียงแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เงินที่เบิกจ่ายได้ส่วนใหญ่เป็นโครงการเงินโอน ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการคนละครึ่ง หรือว่าโครงการเราชนะ แต่ส่วนที่เป็นโครงการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างแผนงานพลิกฟื้นเศรษฐกิจ แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน กลับเบิกจ่ายได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินราว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง การจ้างงานที่รัฐบาลสัญญากับเราไว้ว่าจะเกิดการจ้างงานใหม่ 400,000 ตำแหน่ง กลับทำได้จริงเพียงแค่ 1 ใน 3 โครงการที่เกี่ยวกับการจ้างงานก็มีโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย โครงการอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการจ้างงานเด็กจบใหม่ ทั้งหมดนี้เบิกจ่ายได้รวมๆกันเพียงแค่ 13% เท่านั้นมิหนำซ้ำโครงการส่วนใหญ่เป็นการจ้างงานระยะสั้น ใช้ทักษะต่ำ ให้ค่าแรงน้อย ไม่ใช่การจ้างงานเพื่อรองรับการพัฒนาทักษะของโลกในอนาคต ดิฉันขอยกตัวอย่างโครงการชื่อว่าโครงการการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยการนวดไทย ตั้งงบประมาณไว้ 9 ล้านบาท แต่กลับเบิกจ่ายได้เพียง 8,200 บาทเท่านั้นเอง ถามว่าโครงการแบบนี้จะสามารถช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยได้จริงๆหรือส่วนที่รัฐบาลบอกว่าจะฟื้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวภายในประเทศ โครงการที่ออกมาก็มีแต่โครงการที่กระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเช่น โครงการกำลังใจที่ให้อสม.ออกไปเดินทางท่องเที่ยว โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการทัวร์เที่ยวไทย เม็ดเงินรวมกัน 22,400 ล้านบาท แต่ 1 ปีผ่านไปกลับเบิกจ่ายได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งสุดท้ายแทบไม่ช่วยอะไรกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในสถานการณ์ที่โควิดระบาดเป็นระลอกที่ 2 และระลอกที่ 3 สิ่งที่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและภาคบริการอื่นๆเฝ้ารออยู่ตอนนี้คือการชดเชยเยียวยาเพื่อประคับประคองพวกเขาให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอะไรออกมา ส่วนภาคเกษตรนั้นเป็นภาคที่มีความสำคัญในการรองรับคนที่ตกงานจากโควิด 2 ล้านคนที่เดินทางกลับท้องถิ่นเราเห็นแผนที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้อย่างสวยหรูไม่ว่าจะเป็นรายได้ภาคเกษตรเพิ่มขึ้น 11,000 ล้านบาทต่อปี เกษตร smart farming เพิ่มขึ้น 5 ล้านไร่ หรือเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำ 7,900 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่สุดท้ายโครงการเหล่านี้กลับล้มเหลว สิ่งที่รัฐบาลทำได้แก่โครงการใหญ่ๆอย่างเช่นโครงการโคกหนองนาซึ่งมี2โครงการ2ชื่อ2หน่วยงานที่ต่างคนต่างทำวงเงินงบประมาณรวมกันเกือบ 10,000 ล้านบาทแต่กลับเบิกจ่ายไปรวมกันได้เพียง 12% เท่านั้นทั้งๆที่โครงการเหล่านี้อนุมัติมาแล้วเกือบ1ปีที่น่าแปลกใจก็คือโครงการที่ชื่อโครงการโคกหนองนาโมเดลนั้นมีการตั้งศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาในค่ายทหารรวมทั้งสิ้น157แห่งไม่ใช่แค่โครงการโคกหนองนาโครงการเดียวแต่แทบจะทั้งหมดในแผนงานฟื้นฟูเยียวยา 355,000 ล้านบาทก็จะมีโครงการในลักษณะนี้เต็มไปหมดเราเห็นมีแต่โครงการที่ไม่มีความสมเหตุสมผลอนุมัติโครงการไปได้น้อยเบิกจ่ายช้า1ปีผ่านมาแล้วผลที่ออกมาก็ยังไม่มีการเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้และงบประมาณที่จะเป็นความหวังในการจบวิกฤตโรคระบาดของประเทศคือแผนงานด้านสาธารณสุขซึ่งพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทนี้ได้แบ่งเงินไว้ไม่ถึง 5% การเอาไว้ว่าน้อยแล้วการเบิกจ่ายก็ยิ่งน้อยกว่าผ่านมา1ปีงบประมาณส่วนนี้เพิ่งเบิกใช้ไปเพียงแค่ไม่ถึง 30% ที่ทุกวันนี้หลายโรงพยาบาลจำเป็นต้องมาขอเรี่ยไรบริจาคเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการขอจากเงินกู้1ล้านล้านบาทนะคะมีทั้งโครงการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขวัคซีนป้องกันโรคและห้องปฏิบัติการทางการแพทย์วงเงิน 2,700 ล้านบาทแต่กลับเบิกจ่ายไปได้เพียง 3% เท่านั้นเองแผนงานเพื่อเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาลงบประมาณ 10,000 ล้านบาทเศษกลับเบิกจ่ายไปได้0 บาทในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า 2,500 รายการในจำนวนนี้มีเครื่องช่วยหายใจกว่า 1,000 เครื่องเครื่องฉายรังสีเพื่อคนป่วยโรคมะเร็งเพื่อไม่ต้องมาเสี่ยงกับการติดโควิดทั้งหมดนี้ยังไม่มีการเบิกจ่ายเงินเลยแม้แต่เพียงบาทเดียวส่วนงบวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งชุด PPE หน้ากากอนามัยหน้ากาก N95 Isolation Gown ที่จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติงานอนุมัติไปแล้ว170 ล้านชิ้นแต่ยังไม่มีการเบิกจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวรวมๆแล้วมีโครงการที่ได้รับการอนุมัติแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายรวมทั้งสิ้น 4,000 ล้านบาทในสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในวิกฤตด้านสุขภาพหมอและพยาบาลได้เรียกร้องให้มีการช่วยเหลือเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ป่วยและลดความเสี่ยงให้กับผู้ปฏิบัติงานแต่การเบิกจ่ายกลับเป็นไปได้อย่างล่าช้าเหลือเกินเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือไม่ที่ต้องช่วยอำนวยความสะดวกให้คำขอจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของบุคลากรทางการแพทย์นั้นเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นตรงไหนติดขัดมีปัญหาในการจัดซื้อจัดจ้างต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าที่แก้ไขกฎระเบียบต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการทำงานไม่ใช่ปล่อยให้กระบวนการเป็นไปตามยถากรรมถ้านายกรัฐมนตรีไม่ยอมทำหน้าที่นี้แล้วเราจะมีนายกรัฐมนตรีไปทำไมคะการบริหารงบประมาณเงินกู้1ล้านล้านบาทเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดและช่องโหว่การอนุมัติทำได้น้อยการเบิกจ่ายทำได้ช้าพลาดเป้าหมายทำคนไทยทั้งประเทศเสียโอกาสทั้งโอกาสที่จะช่วยชีวิตคนจากโรคระบาดและโอกาสที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจถ้างบ1ล้านล้านบาทถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพตัวเลขผู้เสียชีวิตก็จะน้อยกว่านี้เศรษฐกิจจะไม่จมดิ่งและฟื้นตัวช้า อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เงิน 1 ล้านล้านยังบริหารให้ดีไม่ได้ และเราจะไว้วางใจให้รัฐบาลนี้บริหารงบปี 65 3.1 ล้านล้านบาทที่กำลังจะเข้าสู่สภาได้อย่างไร